ที่เจ็ดถึงบทที่สิบหก อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจติง ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อุตารังปุญญเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตาวังมังโปสัตถุโนทิปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะนัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปะสมนังธรรมเตเชนะ โสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสด นัสนัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตภูวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสิสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสะ ยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนที ปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจีเทโวเยสักโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตัง เอวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวา ธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตภูวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลีกันละ อนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเย สักโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภังชนาทเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะ โสทินานัสสันตุสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต ชนาชยา ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวา หานังจตุสัจจาสพังระยังยะสังเยปะวิงสุนาราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสลาสีสีปฏิทิโต ไมหังพุทโธธัมโมทะวิโลจะ เนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเย เม อะนุ อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสโป จะ มหานาโม อะภา อุภาสุง วะ วามะโสตะเก เกสโต ปิติ ภาคัสมิง สุริโยวะ ปะภังกะโร สิสิโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมาระกัสสโป เถโร มะเหสี จิตตะ วาทะโก โส มัยหัง วาทะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถราปัญจะ อิเม ชาตา นราเต ติลกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีสิ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชะลันตาสีเส สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา ระตะนังปุระโต อาสิทักขิเน เมตตะสุตตะกัง ทะคัจฉังปัจจะโต อาสิวาเม อังคุลิมาลกัง คันธมาระปะ รินตัจจะ อะถานะอะถานาภิยะ อุตตะกัง อากาเส ชะทะนัง อาสิเสสาปะการะสันติกา ชินา นานาวะระสังยุตตา สัตตปาการะลังกตาวาตะปิตตาทะสัญชาตา พาหิรัตมัตตุ ปัทวา อะเสสาวินยังยันตุอนันต ชินะเตชะสาวะสะโต เมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะ ปัญชละมัชชะหิวิหะรันติวิหะรันตัง มะหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาปะนุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหัสสะ มะพินิมมิตะสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตะโรคะสะเนนะมารัง ทานาทิธัมมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุชิตะสัพพะตัดริง โอ๊ย โฆรัมปะนาละวะกะมักขะมะทัฏฐะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธนา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริงคะชังวะ อะติมัตตะภูตัง ทาวิคิ จักกะสะมะ มะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมพุเสเก เสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุขิต อุคิตตะ ขัตคะมะหิทัตหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังขะตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะกัฏฐมุทะลัง อิวังคัพภินียา จินจายะ ทุถะวะจะนัง ชะนะกายะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวาเท เกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อิ อะติอันธภูตัง ปัญญาปทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุทธัง มะหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกคาหะทิฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภะกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจะโนทินะทิเนสรเต มะ ตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอะทะคิเมยะ นะโรสะปัญโญจะ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักกยานัง นันทิวัฏฐโต เอวังตะวัง วิชโยโหติชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเส ปะทะวิโปคะเล อภิเสเกสัมภพุทธานังอัปคัปปัตโตปะโมทติ สุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาภาตัง สุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิถัง พระรหมจาริสุ ปะทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปะณิทีเตปะทักขิณาปะทักขิณานิกัตวานะละภันตเต ปะทักขิเนภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภะวันตุเตภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภะวันตุเตภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภะวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเป คะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทานีนะภะวันเตปูชิตาโสถิงกะโรนเตถะ วิหารมันทะเลเทราจามัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภะวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตายะถะโวปะปาตะปปาติกา นินนินยานิกังธัมมวลังปฏิจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสักขะยังธาตุจิรังสะตังธัมโมธัมมทาลา จะปุคคลาสังโฆโหนตุสามัคโควะอัฏฐอัฏฐายะจะ หิตายะจะอัมเหรักขันตุสัมธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปานุเนยามะธัมมะอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปะวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสามิทางเนตุเมธินิง มาตาปิตาจะอัตตะระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนเอตะเอตาวตา หิจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัน ปฏิสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ อัตขะอัจฉันตุ คัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะ ยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสทีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโหโส โสทีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทีโหนตุนิรันตรัง สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสา ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดจงอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ